ความเชื่อคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ แต่มันก็เป็นดาบสองคม ประวัติศาสตร์ในโลกเต็มไปด้วยเรื่องราวของวิหารศักดิ์สิทธิ์และพิธีกรรมโบราณ ที่ไม่ได้มีแค่ดอกไม้ธูปเทียน และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆดำดิ่งสู่ความมืดที่สุดของอดีตกับ 15 พิธีกรรมที่สยองที่สุดที่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่การทำนายด้วยเครื่องในที่ยังอุ่น ไปจนถึงการบูชายัญมนุษย์ที่ถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์ ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานต่อไป อันดับที่ 15 การฝังเครื่องใช้ Foundation Deposit ของเมโสโปเตเมีย พิธีกรรมนี้ไม่ใช่การบูชายัญมนุษย์โดยตรง แต่เป็นการสร้างความสยองขวัญให้กับสิ่งของที่อยู่ใต้รากฐานของอาคารสำคัญ อย่างเช่น วิหารหรือว่าวัง ในช่วงการก่อสร้าง ชาวเมโสโปเตเมียจะฝังวัตถุศักดิ์สิทธิ์ไว้ใต้ฐานรากเพื่อความสิริมงคล แต่บางครั้งวัตถุเหล่านี้ก็รวมถึงร่างของทารกที่เพิ่งเสียชีวิต หรือสัตว์เลี้ยงแสนรักที่ถูกทำให้ตาย ก็จะนำมาเพื่อจะเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ของอาคารนั้นๆ และก็จินตนาการถึงความเชื่อที่ว่าวิญญาณเล็กๆ เหล่านี้จะถูกพันธนาการไว้ใต้กำแพงตลอดไป เพื่อจะปกป้องอิฐและปูนเหล่านั้น อันดับที่ 14 การบูชายัญร่วม Retainer Sacrifice ของจีนโบราณ ในสมัยราชวงศ์ชางและโจวของจีน มีพิธีกรรมที่เรียกว่าซุนซัง หรือการบูชายัญผู้ติดตาม เพื่อจะให้เขายังคงรับใช้เจ้านายในปรโลก เมื่อขุนนางหรือว่ากษัตริย์สิ้นพระชนม์ข้ารับใช้ ทหาร ภรรยา และแม้แต่สัตว์เลี้ยงจำนวนมาก จะถูกสังหารและฝังตามลงไปพร้อมกับเจ้านายในสุสานขนาดใหญ่ หลักฐานทางโบราณคดีเผยเห็นหลุมศพที่มีร่างมนุษย์หลายร้อยร่างเรียงรายกันอยู่รอบโลงศพหลัก บางครั้งพวกเขาก็ถูกทำให้ตายด้วยการถูกตัดศีรษะ หรือว่าถูกทุบ การถูกบังคับให้รับใช้เจ้านายจนถึงความตาย และก็ถูกฝังทั้งเป็นนั้น หรือว่าในบางกรณีก็คือความโหดร้ายที่เกิดขึ้นจากอำนาจเบ็ดเสร็จ อันดับที่ 13 พิธีบูชายัญทาสของอาณาจักรฟูนัน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาณาจักรโบราณฟูนัน ตั้งอยู่ในกัมพูชาและเวียดนามในปัจจุบัน มีพิธีกรรมที่สะท้อนถึงการแบ่งชนชั้นอย่างรุนแรงในการบูชายัญ ในการอุทิศวิหารหรือแม้แต่ผู้นำชนชั้นสูงที่เสียชีวิต ทาสจำนวนหนึ่งจะถูกเลือกมาเป็นเครื่องบูชายัญ วิธีกรรมก็มีหลากหลายวิธี แต่ที่น่ากลัวก็คือความเชื่อที่ว่าทาสเหล่านี้จะกลายเป็นปีศาจรับใช้ที่คอยดูแลทรัพย์สมบัติของวิหาร หรือว่าสุสานนั้นตลอดไป พวกเขาไม่ได้ถูกสังหารอย่างสงบ แต่บางครั้งก็ถูกนำไปแขวนคอหรือฝังทั้งเป็นใกล้กับประตูวิหารเพื่อจะเป็นผู้เฝ้าประตูชั่วนิรันดร์ อันดับที่ 12 การทำนายด้วยเสียง Oracle of Delphi ของกรีกโบราณ ถึงแม้วิหารเดลฟีจะโด่งดังด้านการทำนายโชคชะตา แต่กระบวนการในการติดต่อกับเทพเจ้าของฟีนิกซ์เป็นอะไรที่น่าขนลุก ฟีนิกซ์เป็นนักบวชหญิงคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นร่างทรงของเทพอพอลโล จะเข้าไปในห้องศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่ามีรอยแยกจากพื้นดินที่ปล่อยควันพิษ บางทฤษฎีก็เชื่อว่าเป็นก๊าซเอทิลีนออกมา ฟีนิกซ์จะสูดดมไอระเหยเหล่านั้นจนเข้าสู่สภาวะหลอน เธอจะพูดจาไม่เป็นภาษา และก็ส่งเสียงครวญครางอย่างบ้าคลั่ง นักบวชคนอื่นจะตีความเสียงและก็คำพูดที่สับสนเหล่านั้นให้เป็นคำทำนายที่ชัดเจน การเห็นหญิงสาวที่ปกติกลายเป็นคนที่บ้าคลั่งด้วยฤทธิ์ของสารพิษเพื่อจะฟังเสียงของเทพเจ้า ก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่บิดเบือนจิตใจอย่างน่าสะพรึงกลัว อันดับที่ 11 พิธีกรรมการฟื้นคืนชีพ Osiris Rite ของอียิปต์โบราณ พิธีที่เกี่ยวข้องกับเทพโอซิริส ซึ่งเป็นเทพแห่งการฟื้นคืนชีพและก็ความตาย มันเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าขนลุกเกี่ยวกับการจัดการกับร่างของมนุษย์ ในพิธีกรรมจำลองการเสียชีวิตและการฟื้นคืนชีพของโอซิริส นักบวชจะทำการชำแหละและก็ประกอบร่างของสัตว์หรือว่าหุ่นจำลอง แต่ความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการแยกชิ้นส่วน และการรวมชิ้นส่วนของศพนั้น มันเป็นอะไรที่สยองขวัญอย่างยิ่ง พวกเขาเชื่อกันว่าเพื่อที่จะมีชีวิตหลังความตายที่สมบูรณ์แบบ ร่างกายจะต้องถูกรักษาสภาพไว้หรือมัมมี่ แต่ในบางพิธีกรรมลับ มีการกล่าวถึงการพยายามจะสร้างร่างจำลอง ที่มีส่วนผสมของชิ้นส่วนมนุษย์ หรือการใช้มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความตาย และการกลับมามีชีวิตใหม่เพื่อจะบรรลุความรู้สูงสุด อันดับที่ 10 พิธีกรรมการล่าหัว Head Hunting ของชาวอีบัน แม้จะเป็นพิธีกรรมที่ค่อนข้างใหม่กว่าพิธีอื่น แต่การล่าหัวของชาวอีบัน หรือว่าดายักในเกาะบอร์เนียวก็ยังเป็นที่รู้จักกันถึงความสยอง พิธีกรรมนี้ไม่ใช่แค่การสังหาร แต่เป็นการเก็บรักษาหัวมนุษย์ เพื่อจะเป็นเครื่องรางของขลัง และแสดงถึงความกล้าหาญ หัวที่ถูกล่าจะถูกรมควันและก็ตกแต่ง ก่อนถูกนำมาแขวนในบ้านยาวหรือว่า longhouse พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณของผู้ที่ถูกตัดหัวนั้น จะถูกพันธนาการและก็ให้ความคุ้มครองแก่ชาวชุมชน การมีหัวมนุษย์ที่บิดเบี้ยวจากความร้อน และก็ควันแขวนอยู่ตามบ้าน มันก็คือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความปลอดภัย ซึ่งก็เป็นภาพที่น่ากลัว และก็น่าขยะแขยงมาก อันดับที่ 9 พิธีซามูเอล ซัมเฮน ของชาวเคลหรือว่าเคลติก เทศกาลซามูเอลเป็นจุดเริ่มต้นของปีใหม่ของชาวเคล ซึ่งก็ถือเป็นคืนที่ม่านระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณนั้นบางที่สุด ในคืนซามูเอล ซึ่งก็เป็นที่มาของวันฮาโลวีน ชาวเคลจะจุดกองไฟขนาดใหญ่ และก็มีการเผาสิ่งมีชีวิต รวมถึงการบูชายัญมนุษย์ที่ถูกบันทึกโดยนักประวัติศาสตร์โรมัน เพื่อจะให้มั่นใจว่าพวกเขาจะรอดพ้นจากปีศาจและก็ความชั่วร้ายที่เข้ามายังโลกมนุษย์ การรวมตัวกันของฝูงชนในความมืดมิดท่ามกลางกองไฟที่กำลังลุกไหม้ และการสละชีวิตมนุษย์ เพื่อจะแลกกับการปกป้องจากสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความโกลาหล อันดับที่ 8 พิธีเทเกส ของชาวอีทรัสกัน ชาวอีทรัสกันมีความเชื่อเรื่องเทพยากรลึกลับนามว่าเทเกส ซึ่งเชื่อกันว่าปรากฏตัวอย่างประหลาดเพื่อจะมอบความรู้แก่มนุษย์ ตำนานเล่ากันมาว่าเทเกสปรากฏตัวขึ้นจากร่องที่ถูกไถนาในทุ่งนา ในรูปแบบของทารกที่มีใบหน้าของชายชรา ที่เต็มไปด้วยริ้วรอย เข้าสอนวิชาดิซิปลีนาอีทรัสกัน มันคือการทำนายด้วยเครื่องในและฟ้าผ่าให้แก่มนุษย์ก่อนจะหายตัวไป การปรากฏตัวของเด็กชราที่บิดเบี้ยวและก็น่าสยดสยองนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของศาสตร์ความมืดที่ควบคุมโดยความรู้ที่ได้มาจากสิ่งที่ผิดธรรมชาติแล้วก็น่ากลัว อันดับที่ 7 พิธีเลสเตอเรเนียมของชาวโรมัน หรือการติดต่อกับเทพเจ้าด้วยร่างไร้วิญญาณ ในยุคสาธารณรัฐโรมัน เมื่อเกิดภัยพิบัติร้ายแรงอย่างเช่น โรคระบาดหรือว่าสงคราม ชาวโรมันจะจัดพิธีเลสเตอเรเนียมหรือว่าการวางเตียงบูชา แม้จะดูไม่น่ากลัวในตอนแรก แต่ว่ารายละเอียดนั้นน่าขนลุก แทนที่จะบูชาด้วยเลือดเนื้อ พวกเขาจะนำรูปปั้นของเทพเจ้ามาวางบนเตียง หรือภูวีนาที่ประดับประดาอย่างสวยงาม แต่ว่าที่น่ากลัวก็คือ อาหารและเครื่องดื่มที่วางไว้บูชา จะถูกทิ้งไว้จนเน่าเปื่อย และถูกมองว่าเทพเจ้าได้รับประทานไปแล้ว ความรู้สึกที่ว่าเทพเจ้านั้นมาประทับรับเครื่องบูชาในร่างรูปปั้น ที่กำลังกินของเน่าอยู่ท่ามกลางความเงียบงันในวิหารนั้น เป็นความสยองทางจิตใจที่สื่อถึงความสิ้นหวังอย่างลึกซึ้ง อันดับที่ 6 การทำนายจากเครื่องใน Haruspicy ของชาวอิทรัสกัน ชาวอิทรัสกัน ซึ่งเป็นอารยธรรมโบราณในอิตาลีก่อนยุคโรมัน มีพิธีกรรมที่เรียกว่า Haruspicy หรือการทำนายโชคชะตาด้วยการผ่าเครื่องในสัตว์ นักบวชที่เรียกว่า Haruspex จะทำการสังหารบูชายัญ ส่วนใหญ่จะเป็นแกะหรือว่าวัว และก็นำตับออกมาอย่างพิถีพิถัน จากนั้นพวกเขาจะพิจารณารูปร่าง สี ตำแหน่งของเส้นเลือด และร่องรอยความผิดปกติบนตับ เพื่อจะทำนายอนาคต การทำนายนี้ไม่ใช่แค่การดูอวัยวะ แต่เป็นการเชื่อว่าตับเป็นแผนที่ของจักรวาล และเทพเจ้าก็ได้เขียนข้อความไว้บนนั้น พิธีกรรมนี้เต็มไปด้วยเลือดและก็ความเชื่อที่ว่า การตัดสินใจระดับชาตินี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของอวัยวะภายในที่เพิ่งถูกดึงออกมา อันดับที่ 5 พิธีบูชายัญลูกโทนของชาวคานาอัน ฟินิเซีย อ้างอิงจากบันทึกทางประวัติศาสตร์หลายฉบับ รวมถึงไบเบิล ชาวคานาอันและฟินิเซีย มีความเชื่อเรื่องเทพเจ้าโมลอช ซึ่งเชื่อกันว่ามีการบูชายัญมนุษย์ เพื่อจะได้มาซึ่งความอุดมสมบูรณ์หรือว่าชัยชนะ การบูชายัญในรูปแบบที่น่ากลัวที่สุดก็คือ การเผาเด็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกคนแรกหรือว่าลูกโทน พิธีกรรมนี้มักทำในสถานที่ที่มีรูปปั้นของเทพเจ้าโมลอช ซึ่งบางบันทึกก็ระบุว่ามีรูปทรงเป็นมนุษย์ที่มีหัววัว และก็มีแขนที่เป็นโลหะที่ยื่นออกไปเหนือเตาไฟ เด็กจะถูกวางลงบนแขนโลหะนั้น และก็ถูกเผาทั้งเป็นต่อหน้าต่อตาผู้ที่เป็นพ่อแม่ เสียงร้องของเด็กก็ถูกกลบด้วยเสียงกลอง และก็เสียงเพลงเพื่อจะป้องกันไม่ให้พ่อแม่นั้นเปลี่ยนใจ และนี่คือความสยองขวัญที่เกี่ยวกับความโหดร้ายต่อผู้บริสุทธิ์ที่สุด อันดับที่ 4 การเรียกผีของชาวบาบิโลน Exorcism and Necromancy ชาวบาบิโลนโบราณให้ความสำคัญกับการควบคุมภูตผีปีศาจและวิญญาณคนตายอย่างมาก พวกเขามีพิธีกรรมที่ซับซ้อนเพื่อจะติดต่อหรือว่าขับไล่สิ่งเหล่านั้น พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียกวิญญาณผู้ตาย Necromancy เพื่อจะขอคำปรึกษาหรือการทำนายที่น่ากลัวมาก หมอผีจะเตรียมอาหารสำหรับคนตาย และร่ายมนต์เพื่อทำให้วิญญาณปรากฏตัว สิ่งที่สยองที่สุดก็คือการพยายามจับขังวิญญาณให้อยู่ในภาชนะหรือว่าในร่างของสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อจะควบคุมมัน มีการใช้ดินเหนียวปั้นเป็นรูปคนตาย พร้อมกับใช้ส่วนประกอบที่น่ารังเกียจอย่างเช่น ไขมันของมนุษย์ หรือน้ำลายผสมเพื่อจะสร้างเครื่องมือในการติดต่อกับวิญญาณ ที่ถูกเรียกมาด้วยความน่ารังเกียจและถูกบังคับให้รับใช้ ซึ่งก็เป็นความสยองขวัญที่ไม่มีใครอยากเผชิญ อันดับที่ 3 พิธีเมโสอเมริกัน Auto Sacrifice ของชาวมายา หรือว่าการเจาะเลือดบูชา ชาวมายาไม่ได้บูชามนุษย์เสมอไป แต่พิธีกรรมที่น่ากลัวที่ไม่แพ้กันก็คือ Auto Sacrifice หรือการบูชายัญตนเอง ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญของศาสนาและพิธีกรรมทางการเมือง ผู้นำชั้นสูงหรือว่ากษัตริย์และราชินี จะต้องกรีดเลือดตัวเองเพื่อจะติดต่อกับบรรพบุรุษหรือว่าเทพเจ้า แต่พวกเขาไม่ได้กรีดแขนอย่างง่ายๆ พวกเขาจะเจาะส่วนที่บอบบางและก็ไวต่อความรู้สึกที่สุดของร่างกาย อย่างเช่น ลิ้น หรือว่าอวัยวะเพศ ด้วยหนามแหลมและก็กระดูกที่ลับคม จากนั้นก็จะนำเชือกที่เต็มไปด้วยน้ำมา และก็ร้อยผ่านรูที่เจาะเพื่อจะซึมซับเลือดให้มากที่สุด และเลือดที่เปื้อนเชือกนั้นจะถูกเผาเป็นควันศักดิ์สิทธิ์ก่อนทำร้ายร่างกายตัวเองอย่างเจ็บปวดและก็โหดร้ายต่อหน้าสาธารณชน และนั่นก็สะท้อนถึงความเชื่อที่ว่าเลือดของชนชั้นสูงเท่านั้นที่มีคุณค่าเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงเทพเจ้าได้ อันดับที่ 2 พิธีภูบาของทิเบต การปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกขัง ในพิธีทางศาสนาพุทธนิกายวัชรยาน บางแขนงของทิเบต มีการใช้เกล็ดศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าภูบา คล้ายกับมีดหมอ ซึ่งมีปลายแหลม3ด้าน เพื่อจะจัดการกับพลังงานด้านลบและปีศาจ แม้ว่าในปัจจุบันจะใช้เป็นสัญลักษณ์แต่ในอดีต และบางพื้นที่ที่ลึกลับ ภูบาถูกใช้ในพิธีในการตอกวิญญาณชั่วร้าย หรือวิญญาณของคนตายที่ไม่สามารถจะไปผุดไปเกิดได้ พวกเขาเชื่อว่าการตอกภูบาเข้าไปในตำแหน่งพิเศษบนร่างของศพ อาจจะเป็นหัวใจหรือว่าศีรษะ มันคือการปลดปล่อยวิญญาณนั้นออกจากร่าง ที่ถูกขังเอาไว้ในเนื้อหนัง แต่ว่ารายละเอียดของพิธีกรรมที่ใช้กริดนี้ในการจัดการกับศพ หรือว่าการแทงร่างมนุษย์ แม้จะเป็นศพเพื่อจุดประสงค์ทางจิตใจนั้น ก็ยังคงเป็นสภาพที่ชวนสยองอย่างยิ่ง อันดับที่ 1 พิธีคาปาโคชาของชาวอินคา การบูชายัญเด็กที่สมบูรณ์แบบ นี่คือพิธีกรรมที่ได้รับการยกย่องว่าสยองที่สุดด้วยความเยือกเย็นและความสมบูรณ์แบบในการจัดฉาก นักโบราณคดีค้นพบหลักฐานที่น่าสะเทือนใจบนยอดเขาแอนดิสที่หนาวเหน็บ ชาวอินคาเลือกเด็กที่สวยงามและก็สมบูรณ์แบบที่สุด มักจะมีอายุราวๆ 6-15 ปี เพื่อจะบูชายัญให้กับเทพเจ้าแห่งภูเขาอพุส เด็กเหล่านี้จะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีที่สุด มีการฉลองและก็เดินขบวนไปยังภูเขาสูง แต่ว่าก่อนจะถึงจุดบูชายัญ เด็กๆจะได้รับเครื่องดื่มที่ทำมาจากข้าวโพดหมัก หรือว่าชิชา และก็ใบโคคา เพื่อจะให้พวกเขาสลบหรือมึนงง จากนั้นพวกเขาจะถูกทิ้งไว้บนยอดเขาในสภาพอากาศที่หนาวจัดจนตายอย่างช้าๆ โดยสภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ หรือว่า hyperthermia แต่ว่าบางรายนั้นก็อาจจะถูกสังหารด้วยการทุบที่ศีรษะ ความสยองก็คือเด็กเหล่านั้นไม่ได้ตายอย่างรวดเร็วและก็หวาดกลัว แต่ว่าตายในขณะที่ร่างกายกำลังหลับไหลและก็ถูกแช่แข็งในสภาพที่สมบูรณ์แบบ นักโบราณคดีเจอศพที่ถูกแช่แข็งเหล่านี้ ในสภาพที่เหมือนเพิ่งหลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน เป็นการรวมกันของความศรัทธาที่บริสุทธิ์ที่สุดกับความโหดร้ายที่เย็นชาที่สุด สุดท้ายนะครับ 15 พิธีกรรมที่ผมเพิ่งเล่าไปนี้ มันก็คือกระจกสะท้อนความมืดมิดในใจของคนเรา ไม่ว่าจะเป็นการบูชายัญเด็กที่สมบูรณ์แบบของอินคา หรือการแลกเปลี่ยนชีวิตเพื่อคำทำนายของโรมัน มันพิสูจน์แล้วว่าเมื่อความกลัวและก็ความเชื่อมันบรรจบกัน มนุษย์อย่างเราๆนั้นก็พร้อมจะทำในสิ่งที่โหดร้ายที่สุด เพื่อจะแลกกับอำนาจหรือความอยู่รอด และเพื่อนๆล่ะ คิดว่าพิธีกรรมไหนที่ทำให้เพื่อนๆนั้น นอนไม่หลับที่สุด